โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็โดดนานตั้งแต่ย่างขึ้นมาแต่
ฮะ
ลุ่มตะกร้าพุ่นแหละ ก็ขึ้นมาพักผ่อนแต่ว่ากินข้าวกินน้ำข้าวกินน้ำรอบเที่ยงพี่น้องเนาะนาตู้คำ
เห็นได้ตัวดำมีได้ไหม ได้ป่ะ
จะน้องมะนาวมาซอย
ใครน่ะ
มือที่สองให้จะมาเนาะ
แม่มือที่สองมื่นกะเจ้าบ่เจ้าบ่มาก็ได้เป็นหยังอ่าเจ้าว่าเมื่อยก็นอนพักผ่อนไอ้บุดาอย่างดอกแต่วันนี้ให้มาเอา ของขวัญ ที่ เอฟ ซี ฝากมาให้แค่ที่แม่ยังยังว่าอยู่แล้วก็มาแกะน้ำกัน
เรารุ่นเราชมกันเองพี่น้องเนาะ
แกะพร้อมกันเออแล้วก็แบ่งกันเพื่อนว่า
นี่ก็ยังบ่มีคำตอบอยู่
อ่าเนาะเพราะว่า
จักแม่นหยัง
พออ้ายไปเอารถเมื่อ งานศพพี่น้องเนาะบัดลืมมาออกจากตะกร้าเบาะรถ โอ้ยว่าเฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะมีแต่ถ่าเรามาเราบ่ายพี่น้องเนาะกลับมาเบิ่งมาชมติดตามเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นอย่างเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอตัวจบแล้วก็สิเฮ็ดกินก่อนบัดนี้เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาว หรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะอยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าเนาะมาพบอีกคลิป ต่อไปพี่น้องเอ้ย กะ ถอนก้าเนาะหลายๆเติบมันก็สิเที่ยงแล้วเมื่อยพี่น้องขึ้นมากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะผู้ที่กินข้าวเช้าก็มี กะ ขึ้นไปพบพ้อกันอยู่เที่ยงผู้ใดเนาะ สบายดีตู้
สบายดี
เฮ็ดจะว่าฝนสิตกมื้อนี้นะ
โอ้มาแล้วผู้
คือว่าสิแดดเบิดมื้อ
ตก
เฮ้ยคือว่าสิ
ตกตกมา
คือว่าสิตกเบิดมื้อ
มาแล้วฝนมืดมาแล้ว
อ๋อผู้เนาะพี่น้องมืดมาได้ผู้ ก็แม่นาทีจักนั่นน่ะบดมาได้เนาะ
นี่ ได้นางเอกมั้ย
เนาะพี่น้องเอ้ย ได้จักมัดเด้นี่เนาะ ไปได้ตู้ก้าดกยากอยู่บ่
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาเจ้าบ่นี่นะอ๋อ ค่อย ว่า ยากเติบแล้วอันนี้นะ
นี่มาเบิ่งหน้าตู้คำพี่น้องตู้กล้าหน้าตู้คำเนาะ
เนาะ
กลับมาแล้วก็ทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีตู้คำ
สบายดีกันพี่น้องเอ้ย สบายดีตู้
เป็นทางการ
ป้าเถอะ ค่อยกะเบิดนี่คือสีโอเคนั่นแหละ
เมื่อไรบ่นี่
เบิดนี่แล้วนี่
อืม
โอเคไปได้คือบ่มีบ่มีกล้าตามต่อ
อืม
ก็สิได้หยุดโจะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอันนี้บ่ แต่มันบ่มีน้ำมันได้เนาะมีแต่ถ้าฝนตก ไป
วันนี้ก็ถือโอกาสมาดำนาซอยตู้คำเนาะ
โดย
ว่างไปหน่อยเลย
อ่ะ ก็ขอบใจตุสีเนาะพี่น้อง
พากันออกมา
หมู่เพื่อน อ่าช่วงตุสีเห็ดปัดเฮาบัดเชิญนั่งกันเนาะ
แม่
ไปผู้เข้าโฮมผู้เฮา
จ้ะ
มาเหี่ยวเด้อนี่กระติกนี่เด้อ
แต่พาน้องมะนาวออกมาพี่น้องเนาะแต่คลิปในเช้านี่ก็ให้น้องมะนาวเป็นมือกล้องจับออกมา
แมน ตัวได้ตัวไหมครับ บอกให้เจ้ามาเบิ่งก่อน มาเบิ่งก่อน
มือกล้องมาโอ้ท่านเลย
ใช้มาหาเด็กนะบอกไรง่วงมาแน่
อะไรหัวเมื่อรักนะ จะมันบอกกูหมู คือสิถ้าบอกคำนี้อยู่นะไปแล้วไปหัว
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยเนาะ สบายดีกันเบิดมือมื้อนี้นะ เออ บ่ต้องห่วง ไป สบายดี
สบายดีสบายดี
บอกกับ อ่ะ บอกกับคนโก้ ไป เถอะ
สบายดีกันเบิดเด้อมื้อนี้สบายดีคือเก่า
อ่ะสบายดีเด้อสบายดีเนาะ สบายดี
สบายดี เมื่อยแล้วบ่มีบ่มีไผอยากสบายแล้วเมื่อยแล้วเลย
เงียบกิ๊บ สบายดีเนาะนะ
สบายดี
เป็นอะไรคือกระจอกกระแจดอยู่แท้นี่
ก็ไม่ละ
มึงกลัว
เมื่อยกินน้ำเย็นๆนี่อ่ะ
พอขึ้นมาหมดบดเนาะนี่เนาะ
มาแล้ว
เบิดแล้วนั่นน่ะ
นี่
ยังดอกน้อยหนึงพี่น้องคือไปกินข้าวก่อนหิวข้าวเลย อ่า
แล้วก็ยังยาเลย
พออยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
พักเที่ยงว่าตุ
แมนเพราะอันนี้มันกะ
นางเอาน้ำมาในในกระยังยานะลูก
สิบเอ็ดโมงแมนบ่ อ่าสิบเอ็ดโมง
มาเทใช่นี่
ไผสิไปลงหนองแน่นี่
คอยลงได้คอย
น้องมะนาวลอยบ่ ลอยน้ำเป็นอยู่บ่นี่
บ่เป็นเบิดแล้ว
บ่เป็น อ๋อน้องมะนาวลอยน้ำบ่เป็นตุซีเฮ็ดจังไดบ้านนี่ บ่เคยลอยจักเทื่อบ่ ว่ายก็บ่เป็น
บ่เป็น
เดี๋ยวให้ตุซีสอนว่าย ว่ายน้ำ
น้ำเบิดน้ำเบิด
คนละว่ายได้ตู้
มา
โอ้คนละว่ายบ่โอ้
ป้าป้า
มันว่ายเออว่ายน้ำ
โอ้นุ่นว่ายอันนี้ว่ายน้ำเนาะอันนี้ไหว้พระไหว้เจ้าเนาะ
ว่ายน้ำเออ ไหว้พระไหว้เจ้า
อ่าเนาะ อ่าพระทุงให้แน่ เนาะพี่น้องเอ้ยไป เอ้าไผ่ชานี่สบายดี
มาดี
ทีมงานผีงก้อย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย
ไป
ไป ล่างโตอยู่นองพูดเลยเนาะ
อ๋อมีแต่ให้ใหญ่ๆนาตุคำเนาะ
แมน
โอ้แต่อ่อนแท้
ไงไงดูเอ้ย
ให้หนึ่งได้เข้าเท่าได้ตู้
ปีแรกให้ละสิบปลายสอบ อืม
อ๋อ
บางให้กระสิบสองบางให้กระสิบบางให้กระสิบหก
ปีแรกบ่
แมน
ปีต่อมาเด้
ปีต่อมาก็สิบ สิบเอ็ด
รุ่นลงรุ่นลงเนาะ
แมน <laughs> เพราะว่าดินดินมันเขาปรับเขาใส่ปุ๋ยเคมีใส่อย่างหลายเด้ อ่าปีแรก แป๊บเดียวตัวไอ้นี่นะ บัดลงได้แป๊บเดียวเลย
อันนี้
เออ เอาพร้อมหน้ากันดิ
เมื่อยตัวนึงอยู่
แมนอยู่ มีแต่นี่แหละนี่ชานี่ ทีมงานผีกอยน้อยนี่ ใช่แม่นะ ไป สิพาไปโดดน้ำพี่น้องเอ้ย น้องนาโดดน้ำบ่ ขึ้นไปเฮากะ สิแกะเลยเนาะพี่น้อง อ่าแกะกล่อง
กองกองควันกันบ่
แม่นกล่องของควันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะกล่อง อ่าว่าสิเป็นอีหยัง อืม
มาในคลิปเช้านี่แหละ
แม่น
ควันตัวคำนี่
<laughs> แต่ว่าตู้คำฮู้อยู่เนาะตู้คำฮู้แล้วพี่น้อง ฮู้อยู่ตู้คำแต่ว่าตู้คำยังบ่บอกพี่น้องเลย เซอร์ไพรส์น้องมะนาวตอนแรกตู้คำก็บ่ฮู้คือกันเนาะแต่ทาง เอฟ ซี เพิ่นเลยโทรมาบอก อ่าแกะเลยแล้วก็เพิ่นบอกว่าในนั้นมันเป็นหยังนะ อ่า
ระเบิด
ระเบิดเลยผมบ่กล้าแกะได้ ต้องให้ทีมงานผีก้อยได้แกะใช่ว่าระเบิด <laughs>
สละสิทธิ์เลยเนาะ
แม่นได้ด้วย แถวนี้ได้เบิดแถวนี้นะ ใกล้หนองน้ำเด้
งานที่ต้องก้อยกันนี่
เออนี่ทีมงานผีก้อยได้นี่ เห็นบ่ล่ะ เกิบกระบอใส่หมวกกระบอใส่ใส่เสื้อกล้ามอีกต่างหากมื้อนี้ โอ้ ลาบเป็นบ่เชียว ลาบเป็นบ่
หลับเนี่ย
ลาบไก่
มีแต่ชัวร์แหละหลับจะได้หลับ
ชั่ว เอาแบบคือเพิ่นก้อยในงานดอกงานดองนี่ได้
ก็นั่นแหละ
ชั่วบ่นั่นน่ะเฮ้ยซอยก้อยแบบมีผักหอมผักบัวผักชี
เออก็นั่นแหละเขาเอิ้นซอย
เออ เวอร์ชันบ่
ว่าบ้านๆกับบางคนก็เอิ้นลาบบางคนก็เอิ้นซัว
อืมบางบ้านเอิ้นคือกันเนาะเฮ้ย
อืม
อืม เฮ็ดสมรัก ว่ายน้ำให้เอื้อยมะนาวเบิ่งโย
บ๊ายบายก่อนเด้อ
<laughs> ว่ายน้ำบ่
ไหวนะ เดี๋ยวเบิ่งทรัพย์สินก่อนบ่มีเนาะ
บ่มี เห็นบ่เบิ่งโยฮะ เอาเฮ็ด
อืม
โซ่โซ่โซ่ดูดัก โซ่ว่ายน้ำดู
ยาได้นะ
อืมนั่นเลย
ว่าแล้ว
<laughs> โอ้แหม่หลักเฮ็ดแหม่
อืม
เจ้าว่ายน้ำบ่เป็นดีบ่หรือว่าบ่หยอกอ้าย
บ่เป็น
ฮะ
ลอยน้ำบ่
เออลอยน้ำไปแล้ว
บ่เป็นบ่ลอยเชื่อ
ห่วย ระวังเด้อค่ะ เออคิดว่าแกล้งบ่หยอกอ้ายได้นี่นะ
อืม
เรื่องจริงเลย
อืม
อ๋อ
สูงแล้วบัดนี้
เย็นบ่เจ้าขอลง นั่งทาก่อนนั่งทาก่อน เออ สิตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเลย สิโดดน้ำโชว์นี่เนาะ ทำไมนี่กินไป พอผูกทางนั้นก็ถือถั่วแจมาน้ำอีกเนาะพี่น้องผูกผักม่วงก็ยังเด้อนี่ เบิ่งสิลงน้ำ
น้ำไก่มื้อนี้บ่
ไปกับเพิ่น
จะเฮ็ดเป็นอยู่บ่
บ่ได้ดับเทื่อ
บ่เคยลาก
เสียน้องมะนาวได้หลับ
อ่ากูทำให้จะลาก
ดับบ่เป็น ยังเป็นกินดอก
มันไม่ได้กินเป็นเนาะ
ไปไหน
สุดยอด เย็นเหมือนอ๋อลงน้ำมาแบบลมเหมือน อ๋อผู้ทำเห็นเลยผู้โตหน้า พักไปยัง
ไปป่าจบบ่ไหวเด้อบ่กินบ่ได้กินน้ำเลือดบ่ม่วงเลย
บ่เอาเครื่องมาบอกคือบ่
เอามาแต่แม่เปลี่ยนแล้ว
มาแต่ชิ้น
มีเสือเปลี่ยนมา
อืมตอนแรกจึงอัพเนื้อเลย ตอนแรกเดี๋ยวจะลงกับมือเลย
ไอ้เที่ยงแล้วบ่นี่
โอ้สิเที่ยงแล้วนี่ ใกล้เลย ยามหายามหน้าขึ้นเป็นเวลา
อืม
บ่คือยามเฮาอยู่ละล่าเด้เนาะ
อืม
อยู่ละล่าเนี่ยขึ้นบ่เป็นเวลาก็ได้ ถ้าเฮาอยากกินข้าวจึงขึ้น อยู่ละล่า นี่บ่หน่อไม้ดึงน้องตัวนี้บ่
ไม่ไม่หวานนี่
อันนี้
อืม ไม่ไปว่าน
พุ่นเนาะมันดึงน้องเนาะ
ไม่นั่นไม่บง
นะ เอ้าใช่ว่าหน่อไม้ดึงน้องเพิ่น
พูนก่อยเพิ่น
เออ ก่อนนึงใกล้มันกล้องอะเนาะ ไปขึ้นเทิงพุ่นละอืม
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะผู้น้องมะนาวขึ้นนั่งขึ้นเทียงเลย เฮากะ อาบน้ำอาบในล้างต้นโตเนาะขึ้นไปเตรียมตัวให้กิน ไปเกินพบไปพ่อกันอยู่เทียงพุ่นแหละพี่น้องไปไปไปขึ้นขึ้นสมรัก ขึ้นแม่ขึ้นแม่ พอแล้วพอแล้วเลยสิบสบายผู้มืดผ้ามืดผลมาเลย โอ้ยตอนแรกนี่เจ้าว่ามืดดิบจ้าเฮ้ยดำมวนได้เนาะเฮ้ย ไปพี่น้องเลย เนาะ ก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะที่ว่า อ่าหมู่ครูมาช่วยพี่น้องเลย ดีใจเนาะ อ่าหมู่ช่วยช่วยหลายก็ดีใจพี่น้องเลยขอแต่ว่ามา เนาะเมามากก็ดีใจ มีหมู่ครูมิตรภาพที่ดี นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยบ่มีอย่างมากมาย ไม่ได้สร้างความดีบารมี อ่ามิตรภาพที่ดีต่อกันกับพ่อเนาะ อ่าหนึ่งเงินหนึ่งคำบ่มีหลาย กะพอมีใช้มุนบ่ขาดมือกับพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่แบบพอเพียง ก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาสิดิ้นรนไป เพราะว่าบุญบารมีเฮาซ้ำนี้ดิ้นรนไปกับเมื่อเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่า เรื่องเจ็บเรื่องไข้เรื่องเป็นก็คือกัน มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ บุญกรรมเจ้าถือมาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ว่า อย่างบ่เป็นกะ ขอให้ บ่เป็นแห้งบ่เป็นลายนะพี่น้องเนาะ เงินคำก็พอใช้บ่ให้ นุดตีนนุดมือ มีทุนมีเงินคลังในมันสองบัญชีเล็กๆน้อยๆก็พอเนาะพี่น้องเนาะ พอได้จุนเจือเลี้ยงครอบครัว แค่นี้ประมาณนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องเลยเนาะ ถ้าถ้าสิมีสีล่ำสีรวย กลัว พ่อกลัวแม่ชาวบ้านชาวเมืองหมู่ก็แห่งดีเนาะพี่น้องเนาะ ห้ามกันบ่ได้ เรื่องนี้พี่น้อง ย่างขึ้นเทียง โอ้พี่น้องเอ้ยอยู่ลุ่มพูเนาะไอ้นากะ ไกล พอสมควร พี่น้องเนาะบัวมาฮอด เทียงเรียบร้อย ว่าสีอัน แกะ กล่อง
กล้องไปใช้ตู้
ว่าสิแกะกล่องของขวัญพี่น้องเอ้ย แต่เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด น้องมะนาว
อืม
รถหาย
อืมอยู่รถบ่
ยืมรถ
กองหน่อยดีนะ
เอาใส่เบาะรถเด้ประมาณนี้เออประมาณนี้
กองหน่อยบ่ อืม
ใส่เบาะรถ
นี่ได้จ้ะ
เรามาพูดแล้วแล้วเมื่อถิ่มผีเด้
อืม
รถเข้าบ้าน เนาะพี่น้องเพิ่นเมื่อถิ่มเมื่อมื้อนี้มีคนเสียในหมู่บ้านตุกคำแหละพอ
กล้องรถ กล้องอยู่ในรถ
แม่น กล้องที่ของขวัญที่ว่า เอฟ ซี ส่งมาให้น่ะให้มาให้แกะน้องมะนาวตู้ชีเนาะสามคนแกะแบ่งกันแหละ
อืม
ไอ้เอาไว้ในรถใส่บ่รถมา
อืม
มื้อเช้านี่นะ อ่าใส่บ่รถเมื่อไรเล่าว่าเมื่อเฮือนดีหรือว่าเมื่อเฮือนงานศพอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เราเอารถคันนั้นเมื่อ
อืม
มีแต่ว่าถามเรามาเนาะประมาณตอนบ่ายนะเพิ่นเมื่อถิ่มเนาะเพิ่นเอาไปฝังเนาะพี่น้องเพิ่นไปเผานั่นแหละกะ
อืม
เรามากับพอดีพี่น้องเนาะรอบแรง โอ้ขึ้นมาบัดบดแดดเย็นจ้ำบัดนี้เนาะพี่น้องเลย
ขึ้นมาบัดบด
แม่น
โอ้ย
อ๋อให้ตู้จะมีส่งขาชันอยู่บ่นะ อ่าสิเอานั่นสิให้เปลี่ยน ก่อนหนึ่งแพ้ก่อนเนาะ นั่งคุยก่อน มื้อนี้นี่ สิเฮ็ดเมนู ลาบไก่ชูน้องมะนาวกินมื้อนี้เนาะ อ่า เมื่อเช้านี้เนี่ยไปปลูกหมักซีรีติ
อะไรปลูก
อ้าวคือเห็น
ไปชื่อ
ไปเลาะ
รอเบิ่งชื่อ
เออปลูกแล้วหมดแล้ว
พามันไปเลาะเบิ่งหน้า
ปลูกเดียวเดียว
อืม
พาไปเลาะ
ถือว่า เลาะเบิ่งแล้วแม่นบ่จะถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อเช้านี้ตู้ชีก็ไปอัปเดตเข้าน้องมะนาวหรือว่า ฮึมาแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะกับเบิ่งช่องตู้สีได้พี่น้องเข้า บ่เป็นหยังหรอกเนาะพี่น้อง
เมื่อก็ได้ตู้
ฮึ
ย่านพระดัง
<laughs> เจ้าสิเมื่อทันบ่ตู้มาได้ได
มาแล้วบ่
แม่น น้องมะนาวคิดว่าสิตกอยู่บ่นี่
ฮะ
คิดว่ามันสิตกอยู่บ่
ตก
ตกอยู่บ่ ถ้าฝนตกนี่ดำหน้ามวนบ่
หนาว
หนาวบ่ เจ้าจะฮู้บ่อ้ายสิบอกวิธีบ่ให้หนาว
นี่แหละ
ห้ามให้หัวเปียก อืม
ถือคุบอยู่บ่เบียร์แล้ว
เออกระโตะเขาเอาถุงยางนะงอมหัวแล้วก็ใส่กบ ตกมาโลดแห้งสำใดบ่มีหนาว แต่ถ้าหัวเปียกปุ๊บโอ้ย ปากซบเละข้างกระต่ายสั่นกับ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 และ
บ่ไหน
แมน
เห็นว่าตู้
แม่นในตู้เอ้ย เออ นี่ว่าบ่แม่นบ่วะ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย ผู้เด้ออยากกินชมกินไหม
อืม
ตัวแจว
ยังวะ
ยังหั่นน่ะอืม กินได้แล้ว
ต้องก็มีเด้
มันต้องก็มี
ต้อง
มันต้องมันบ่สมกว่าบ่ อ๋อมันต้องก็มี
กินได้ กล้องหวานนะ
ต้องหวานบ่นี่
หวานเนาะ
ไม่บ่น้องนาว
เฮ็ดเองนะ
นี่นี่ เอา โอ้แมลงวันหลายแท้นี่ บานบ่
อืม
มือเดี๋ยวมีนี่ ไปเอากันบ่กับตัวสีนี่นะ น้องมะนาวก็ไปบ่
อืม
ตัวสีคือว่าแม่นใช่ เออ เดี๋ยวมาเด้อนายมันเด้อขาคอเด้อ
เดี๋ยวรถบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังวะตุ๊
บ่ นี่มาข้อกับนายเต้านี่เกิดได้
เห็นบ่
นี่
มันเคยมีประวัติศาสตร์อะไร
บ่ใช่อะไรไป
ติดคอ
ไปจี้หมอกบ่
บ่คาคอ
เออ ชมบ่
อืม
กะมันชมบ่
ไม่ผมไม่ได้
งวนหลายเนาะ ฝนสิตกกับมีมีงวนหลายอยู่ ตกมาได้โจ้ได้มือหนึ่งฝนตกนี่ตู้เอ้ยค่อยก็สิโจ้ไปดักดำหน้าผู้ใดหน้าข่อยมื้อนี้
แม่น อืม แม่ได้แม่ แม่ว่าน่ะ
บ่ใช่เบิ่งกล้องก็ควันบัดบ่อยู่ซำหน้าตู้เนาะ
เนาะ อืม
มาเพิ่น พอเพิ่นเอารถเมื่อแล้ว
แม่ตัวนี้ ครับตัวไหนฮะ น้องแอมแบงได้มั้นี่
มีเพื่อนยัก
อืม
มะม่วงกินบ่ได้มะม่วงไปไว้โพด
อะไรมาชะ แม่นบ่
แตงมีบ่แตงตู้
มีอยู่หาบังเด้อ เดี๋ยวครับไปเก็บนั่นพ่อ เก็บมัน มะเขือ น้องแม่มากินข้าวบ่
มันก็แก่ที่รอสองข้ามเช้านี่
เดี๋ยวสิตักอันนี้มาให้กินถ่ะ
ยัง
แกงหน่อไม้เนาะ เห็นบ่
พอ
อืม
อืม
เอาสามเห็ดกินแล้ว
หากินเมื่อกันเนี่ย
เห็นว่าจะมาเจ้าหิวข้าวแห้ง
อืม
ถ้ากินพร้อมกันพุ่นเลยเนาะ
พอเจ้าได้กินข้าวเช้า
อ๋อฝนตกเลยตู้มาเนี่ย
นี่ผู้ มันตกแน่เนาะพี่น้องเอ้ย
ตกแห้งเขาก็เมื่อก่อนแล้วเขาก็ญาติ
มันบ่ท่วมดอก ย่านยังดุ
กันฟ้าห้อง
ซุ้มข่อยได้ใช่
เจ้าบ่ญาติ
โอ้ รถได้แน่รถกันนี้มาครับ เมื่อห้องกันยังซุกรถซอยกันได้
แบบบ่มีเบรก
เอา
มะนาวจับ เมื่อเช้านี้
จับยังตุ
จับกล้องเมื่อเช้านี้ยันพาลง
อืม
พนาลงคลองอยู่โอ้
เอามาเบิ่งยัง บ่
อืม
ไปเดี๋ยวยัง
ให้เราหายังบ่
หานั้น หาส้ม ยังไงได้แม่นะ หมุนหัว
ถ้ามีบองติ่ง
บ่มี
นี่กระติก
บ่มี
นี่ล่ะ
น้ำก้อนมีบ่
อืม
ตักใส่ไปเถอะ
เดี๋ยวไปตักใส่ก่อน มาหาสิไปตักใส่เอาไป
อู้หาแนวมากวบไว้
กุ๊บ
พอแล้วพอแล้ว
นั่งถ่าเด้อ
หนึ่งวันหนึ่งวันไปครับ อืม
ก็ไปดู กล้องมา อ่า
ได้ตอนลกก้าบดแดดครับซ้ำเนาะ
อืม
ขึ้นมาบัดบดนี่นี่ ได้ ตั้งเฮ็ดใส่คนบ่เทวดานี่ ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวลงไปใหม่ เช้าแล้วลงไปใหม่ว่าสิแดดใส่อีกเนาะ
อืม
ได้จักมัดลกก้ามกินนี่
ไม่ออกที่มันเนี่ย
อืมไวเติบเนาะ สิบมัด คันว่าเขาจ้างกะ เช้าพันบ่บ่แม่นเนาะสิบพัน สามพันห้าเด้
อืม
บ่แม่นกลัวแล้วบ่ประมาณสิบห้าพัน ประมาณสิบห้าพัน คันว่าเขาจ้าง
แต่จะเด้อ บรรยากาศพี่น้องเบิ่งเบิ่ง มืดผลมาอีกเลยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอย่างนี้ชูน้องมะนาวกินนี่เนาะ ว่าสิลาบไก่ว่ะเนาะ สิลาบไก่กินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หึ
ครับได้
ยัง ใช้เมย์มาจับให้อยู่ โอ้ยเมย์แล้วมันหู้เลย นะตอนนี้ให้เอาตัวให้เอาตัวดำนี่นะ
ตัวนี้บ่
แม่น เรามัก จับได้ป่ะจ๊ะ
ได้อ่ะ
ให้จับได้เอาไหม
ไม่ได้หรอกเนาะ
ฮะ
ได้กล่องสามคน
นี่นะตัวนี้เอาตัวนี้ตัวดำนี่
โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เดินนานตั้งแต่ย่างขึ้นมาแต่
ฮะ
บุ่มตะกร้าพุ่นแหละ ก็ขึ้นมาพักผ่อนแต่ว่าเข้ากินน้ำเข้ากินน้ำรอบเที่ยงพี่น้องเนาะมาทุกคำ
เห็นได้ตัวดำมีได้ไหม ได้ป่ะ
จะน้องมะนาวมาซอย
ไปนะ
มือที่ทองให้จะมาเนาะ
แม่มือที่สองมื่นกะเจ้าเจ้าบ่มาก็ได้เป็นหยังอ่าจะมาเมื่อยก็นอนพักผ่อนไอ้บุดาอย่างดอกแต่วันนี้ให้มาเอา ของขวัญ ที่ เอฟ ซีฝากมาให้
ไปที่แม่อย่างเนาะ
เจ้าที่แม่ยังยังว่าอยู่
แม่อย่าง
แล้วก็มาแกะน้ำกัน
เรารุ่นเราชมกันดูพี่น้องเนาะ
แกะพร้อมกันเออแล้วก็แบ่งกันเพื่อนว่า
นี่ก็ยังบ่มีคำตอบอยู่
อ่าเนาะเพราะว่า
จักแม่นหยัง
พออ้ายไปเอารถเมื่อ งานศพพี่น้องเนาะบัดลืมมาออกจากตะกร้าเบาะรถ โอ้ยว่าเฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะมีแต่ถ่าเรามาเราบ่ายพี่น้องเนาะกลับมาเบิ่งมาชมติดตามเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นอย่างเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาสิได้ขอตัวจบแล้วก็สิเฮ็ดกินก่อนบัดนี้เนาะน้องมะนาวอ่ะสบายดี
ไป
รุ่นอยู่ว่าเจ้ากับรุ่นอยู่ว่าจะฮู้อยู่ว่าเป็นหยัง
อืมกูอยู่
เนาะเป็นหยังเนาะ
อืม
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีทุก โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิประมาณนี้ทางทุกคำก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำแต่ต้นจนจบแล้วก็ปรากฏการโฆษณาของทุกคำไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทุกคำคือจะได้ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี